สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมคิงเกมเมอร์ทูนะฮะวันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันนะฮะ นี่ฮะ ไปสุ่ม50เพชรนะผมมีเพชรแค่101 เม็ดนะฮะ หนึ่งสองสาม โอ้ย จากกอบอกให้ นะแต่เราจะแจ็คพอตอุลต้าอีกหนึ่งตัวนะฮะวันนี้เราจะมาอีกหนึ่งตัวฮะ ตามล่าร่างอุลต้านะผม สัตว์
คิดว่าจะเบิก
ทำไมมันกากเช่นนี้
อันนี้เนาะกระซุบแรกกาก่อนเนี่ยได้กูเบิก
อีกอันนะ โจ๊ะ โจ๊ะ เราได้แมงร่างอุลต้าหนึ่งตัวยังที่ว่าแจ็คพอตที่สุดดีที่สุดนะฮะ
โอ้ยเปิดมาตึ๊ดตึ๊ด
นี่ก็คือ
โอ้ย
ร่างอุลต้านะครับผมนี่ฮะ เขาดีกว่าฮะ สงสัยเขาจะอัพได้ยังไงฮะอย่าพูด นี่ฮะ เอานี่นะฮะใช้ตัวนี้เอาให้กับ เราพิทักษ์ผมฮะแต่ผมเปลี่ยนใจแล้วเอามาตัวนี้ดีกว่าฮะ มีเลือดทั้งหมด 222,618นะฮะความโจมตี 19,927 นะครับผม กับอัตราแลกการ อัญเชิญ
คุย
795และ เจอของดีแล้วฮะตอนนี้ฮะ นี่อีกตัวหนึ่งนี่ ใช้สายเถื่อนฮะ สายพลัง การตีช้ามากการเคลื่อนไหวปกตินะครับผม เจออีกตัวนะฮะ สายว่องไวการโจมตีเร็วการเคลื่อนที่ปกตินะครับผม ความว่องไวนะฮะ โอเคฮะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม บายครับ
Baik.